คุยกับพี่เขาหน่อย ด้วย เตะทำไมสูงวะ เจ๊มันไม่เตะบ้านเอวเขาก็เรียบร้อยแล้ว
เตะก้านคอ
เตะก้านคอเลยเหรอเขาไม่ได้ให้รางวัล
เยี่ยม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  ไป ไป ไป
เป็นจังไงครับ
ไม่เป็นไร อันนี้ก็เกือบไปละ
ผมเป็นพี่ครับ ผมเป็นพี่
เป็นไงผลงานไฟนี้ครับ
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยมาก นอนไม่หลับ บอกพี่เจี๊ยบอยู่กันไป
เพราะอะไรถึงนอนไม่หลับน้องชาย
ไม่รู้ครับ
มันกังวลกดดันหรือไง
มีส่วนครับ
แล้วพอได้ชนะวันนี้เป็นไงครับ
โล่งใจมากครับ
นั่งกินเราเด้อ
โล่งใจมาก
แล้วพี่เขามาเป็นไงครับเสาโท
เขาออกฝีมือครับถ้าเป็นแต่ก่อนสู้ยากครับสู้ไม่ได้เลย
พี่บอกว่าขอหายใจอีก2ไฟต์อยากเจออีกได้ไหมครับ
ได้ครับได้แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็120 121เนี่ยครับ
120 121นะ ไฟต์นี้ต้องไปเสริมจุดไหนบ้างครับ
ก็ การตัดสินใจครับเพราะว่ายังต่อยตามใจตัวเองอยู่ครับ ต่อยตามใจตัวเองอยู่ไม่ดูอาการคู่ต่อสู้ครับ ครับต่อยตามใจตัวเองก็ปรับปรุงครับ ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ขอบคุณพี่แชมป์ครับแล้วก็อาจารย์สนิทแล้วก็สจโต้งปาจีครับแล้วก็พี่เจี๊ยบพี่มีแน่ครับ ที่สนับสนุนครับ
ครับ
อาชีพเท่าไหร่30,000 บาทครับ
FC ที่มาติดตามรับชมครับอาชีพ 30,000 บาทครับ